พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนี กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีมอบตราตั้งพระครูปลัดปัญญาวรวัฒน์ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดใหม่ยายแป้น ที่วัดใหม่ยายแป้น แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีมอบตราตั้งเจ้าวาดวัดแด่พระครูปลัดปัญญาวรวัฒน์ หันษาธรรมมหาโส ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดใหม่ยายแป้น โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้หลังคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์เข้าถวายมุทิตาสักการะ พระครูปลัดปัญญาวรวัฒน์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเมตตาให้มาดำรงตำแหน่งที่วัดใหม่ยายแป้น ซึ่งถือเป็นวัดที่มีความเก่าแก่อายุกว่า 174 ปี และจากการศึกษาประวัติพบว่าคุณยายแป้นผู้บริจาคที่ดินสร้างวัดต้องการให้เป็นสถานที่ในการวิปัสสนากรรมฐาน ตนจึงมีโครงการที่จะพัฒนาวัดให้เป็นวัดเน็กนั่นคือมุ่งส่งเสริมยกระดับวัดให้มีสมรรถนะเอื้ออำนวยให้กับพุทธศาสนิกชนเข้าถึงปัญญาบริสุทธิ์คือ wisdom การตื่นรู้ awareness และมุ่งสู่แสวงหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต นั่นก็คือ truth การพัฒนาวัดให้สามารถดึงดูดคนรุ่นใหม่เข้ามาวัด วัดจะต้องมีความสะอาด ร่มเย็น สงบ โดยต่อไปจะมีการพัฒนาพื้นที่ภายในวัดให้เป็นสวนแห่งการปฏิบัติธรรม มีความร่มรื่นเหมาะกับการมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรม
ซึ่งหลวงพ่อ เจ้าคณะจังหวัดกรุงเทพมหานคร พระธรรมวชิรมุนี ท่านได้ย้ำเอาไว้ว่า ต้องทำให้วัดเป็นสถานธรรมในการปฏิบัติ อาตมาจึงได้พัฒนาโครงการที่เรียกชื่อว่าวัด Next วัด Next วัดตัวแรกคือ Wisdom ตัว W A ก็คือตัว Awareness ตัวตื่นรู้ ตัว T ตัวสุดท้ายคือตัว Truth คือความจริง วัดจึงมีความหมาย3วัด วัดตื่นรู้ วัดตัวที่หนึ่งคือวัดปัญญา วัดตื่นรู้ วัดมุ่งสู่การแสวงหาความจริงของชีวิต ฉะนั้นนี่คือเจตนารมณ์ที่พระพุทธเจ้าต้องการให้วัดเป็นวัดแห่งการตื่นรู้ วัดแห่งการพัฒนาปัญญา และวัดแห่งการมุ่งสู่ความจริงของชีวิต